สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ป้าเบญจกายนะคะก็มีภาพบรรยากาศของการเยี่ยมชมผลงานนะคะของร้านนะคะผู้เข้าเยี่ยมชมวันนี้นะก็คือผู้นำบุญนะคะของพระพุทธรูปนาคปรกนะคะหินทรายนะขนาดหน้าตักเมตร9 เซนนะความสูง2เมตร79นะคะน้ำหนักจะอยู่ประมาณ3 ตันนะคะผู้นำบุญวันนี้นะก็คือผู้พันกฎชพงศ์นะคะเป็นผู้ ต้นบุญเอาเป็นว่าเป็นต้นบุญของการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะที่จะสถิตประดิษฐานนะคะอาราธนาสถิตประดิษฐานที่กองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ลพบุรีนะคะวันนี้ในฐานะที่ป้าเบญจกายเป็นเจ้าของร้านนะป้าเบญจกายก็คอยแอบดูนะว่าผู้พันกฎชพงศ์นะจะรู้สึกยังไงกับผลงานของร้านป้าเบญจกายนะก็ธรรมดาเนาะเราทำผลงานหรือว่าทำชิ้นงานมาถ้าเกิดว่า โอเคลูกค้าไม่อาจที่จะปฏิเสธผลงานเรานะเราก็คือมันไม่ใช่เป็นความพอใจนะตรงนั้นนะแต่ว่าความพอใจสูงสุดของเจ้าของร้านหมายถึงว่านะผู้พันกฎชพงศ์นะมีความพอใจในผลงานแค่ไหนนะแล้ววันนี้นะภาษากายของผู้พันกฎชพงศ์นะโอ้ป้าเบญจกายดีใจมากนะที่ผู้พันชอบนะคะแล้วก็ ชมไม่หยุดปากนะว่าผลงานของร้านป้าเบญจกายงดงามกว่าที่จินตนาการไว้เยอะเลยนะเดี๋ยวเรามาชมภาพกันเลยนะคะตามมาเลยค่ะ
ภาพที่เห็นตอนนี้นะคะผู้พันกฤชพงศ์กำลังกราบนะกราบ สักการะนะคะพระ มงคลพุทธนิมิตร สัมฤทธิ์ผลนะคะพระมงคลพุทธนิมิตรสัมฤทธิ์ผลนะที่จะอาราธนา ประทับนะคะสถิตนะที่ กองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่ลพบุรีนะคะ ผู้พันกฤชพงศ์ก็ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกนะคะ ที่มาดูงานด้วยตนเองนะคะแล้วก็ ดูงานหลายๆมุมนะคะชื่นชมผลงานดูความละเมียดละไม ของผลงานนะคะ ผู้พันชมไม่หยุดปากนะว่า ทางร้าน ทำงานออกมาได้ สมกับที่รอคอยนะคะ แล้วก็พระมงคลพุทธนิมิตรสัมฤทธิ์ผลนี้ก็จะ สถิตที่ลานธรรมของกองพันทหารปืนใหญ่ศูนย์การทหารปืนใหญ่นะคะตอนนี้นะคะผู้พันกฤชพงศ์ก็ มองพระพักตร์ในระยะประชิดเลยนะคะเพราะว่าพระพักตร์ พระมงคลพุทธนิมิตรสัมฤทธิ์ผลพระพักตร์มีความเมตตามีความสงบนะคะ มีความสงบแล้วก็มีความเมตตา พญานาคก็ดูอบอุ่นนะคะไม่น่ากลัวนะคะ ดูแล้วเป็นมิตรนะคะเป็นมิตรแล้วก็ เด็กก็ไม่กลัวนะคะ แล้วก็ภาพที่เห็นตอนนี้เป็นการลงน้ำยานะคะลงน้ำยากันซึมแล้วไม่ใช่ทาสีนะคะป้าเบญจกายก็นิมนต์นะพระคุณเจ้ามารับบาตรข้างในโรงงานนะเพราะว่า พระพุทธรูปพระมงคลพุทธนิมิตสัมฤทธิ์ผลเนี่ยไม่ได้ นำไปประทับที่หน้าโรงงานนะคะก็จะอยู่ในโรงงานแล้วก็รอยก ประดิษฐานเลยนะคะวันยกก็ยกจากตรงนี้ไปเลยอาราธนาขึ้นรถไปเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพนะหลังโรงงานนะคะ ก็ป้าเบญจกายก็ อาราธนาพระคุณเจ้านะคะ ไม่ใช่อาราธนานิมนต์นะนิมนต์พระคุณเจ้ามารับบาตรในโรงงานแล้วก็พระคุณเจ้าก็ได้สวดมนต์หน้าองค์พระด้วยนะคะ พระคุณเจ้าก็เมตตานะเมตตาสวดมนต์นะป้าเบญจกายก็นั่งกับพื้นนะนั่งกับพื้นหลังจากที่พระคุณเจ้ารับบาตรเสร็จนะก็สวดมนต์ให้พรนะสวดมนต์ให้พรแล้วก็สวดมนต์ด้านหน้าด้วยนะด้านหน้าองค์พระด้วยนะคะ ก็ป้าเบญจกายก็ปิติมากนะ ปิติมากที่ งานออกมา สวยงดงามถูกใจท่านเจ้าภาพนะคะ ถูกใจท่านเจ้าภาพมาก นี่เป็นภาพมุมไกลนะคะเป็นภาพมุมไกลนิดนึงนะคะเห็นเกือบเต็มองค์นะคะ เห็นเกือบเต็มองค์และที่เห็นเป็นสีน้ำตาลนี้ไม่ได้ทาสีนะคะ เป็นสี หินธรรมชาติที่โดนน้ำยากันน้ำซึมนะคะก็จะเห็นเป็นสีแท้ๆนะคะของหินนะคะ งดงามมากค่ะงดงาม งดงามสมการรอคอย นะคะขอบพระคุณนะคะทุกท่านนะคะ ที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า เรามาเจอกันใหม่นะคะว่าป้าเบญจกายจะเอาคลิปนะอะไรมาลงให้ท่านได้ หรือว่าผู้ชมช่องนี้ได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณนะคะที่ฟัง แล้วก็รับชมจนจบค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ